ขาขึ้นมายังไม่โดนครับ กระโดดเข่าลอยอีกแล้วครับโอ้ย นี่ฮะ ชกนี่โชว์เลยโอ้ยนี่ฮะจระเข้ฟาดหางครับเกือบไปเหมือนกันครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยไทยฮีโร่และแอดมินทีครับวันนี้แอดมินทีพาไปชมคลิปการแข่งขันของครูเสกสรรอขวัญเมืองนะครับผมคนไม่ยอมคนของเรานั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับว่าการแข่งขันไฟนี้นะฮะเจอกับแชมเปี้ยนมวยไทยจากเบลารุสนะครับผมอย่างอังเดซายัตเนี่ยจะเป็นยังไงครับ ก่อนการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับ ยกที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้นครับเป็นศึก T-ONE มวยไทยนะครับผมที่ประเทศจีนครับอืมมาถึงก็นี่ฮะโอ้โหศอกกลับก่อนเลยครับฮิรันม้วนแผ่นดินไปเลยนะครับผมทิมหมัดไปฮะโอ้โหครูเสกสรรครับ อืมเตะซ้ายมาเจอขวาคืนไปครับกระโดดขึ้นมาโอ้โหฤาษีบทยาครับโอ้โหสุดยอดจริงๆฮะโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้คนจีนได้เห็นเลยนะครับ โอ้โหเป็นไฟที่ตั้งใจมาโชว์ให้เห็นแม่ไม้มวยไทยเลยครับนี่ฮะซ้ายกับขวาครับ เตะเจาะยางไปฮะ ถีบไปแล้วก็ ทางสายัตก็เข้ามาเหมือนกันแล้วนี่โอ้โหศอกกลับไปไปอีกครั้งครับโอ้โหนี่ฮะหมัดเท้าเข่าศอกครบนะครับกติกามวยไทยฮะศึก T-ONE มวยไทย ที่ประเทศจีนนะครับเดินมาเจอเหวี่ยงขวาไปครับ เดินมาเจอหวดไปเหมือนกันโอ้ยหวดเต็มชายโครงแต่ว่าจับขาไว้แล้วหมัดเข้าไปตามครับโอ้โหโดนเตะขึ้นมาแต่ว่านี่ฮะโอ้โห แทงเข่าหนักๆแบบนี้ครับครูเสกสรรนี่อย่างที่บอกนะครับผมว่ามีฉายาว่าคนไม่ยอมคนนะครับคือแกต่อยเนี่ยโอ้โหเรียกว่ามันทุกนัดนะครับผมเดือดมากฮะแล้วก็เดินลุยเดินบู๊นะครับ อังเดซายัตแชมป์มวยไทยเบลารุสนี่วันนี้เจอกับของแข็งจากเมืองไทยครับดูฮะจะปัดศอกนะครับจะปัดหมัดและศอกเข้าไปนะครับผมเดินมาแล้วอุ้ยฤาษีบทยาเข้าไปอีกทีครับโอ้โหนี่ฮะ โดดเข่าเข้าไปครับ นี่เป็นลูกหนักนะครับผมของครูเสกสรรนะครับถ้าเกิดว่า นักมวยที่ชกด้วยเนี่ยมีอุ้ยดูครับกระโดดเข่าลอยเข้าไปอีกทีนึงฮะโอ้โห หนุมานทยานนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าใจฟอเนี่ยเจอบี้แบบนี้คือเละแน่นอนนะครับ ดูฮะเดินเข้ามาแล้วสลับเหลี่ยมเข่าไปครับ เตะซ้ายสูงมาครับยังไม่โดนฮะถีบไปครับ ครูเสกสรรเดินถอยก่อนนะครับ รอจังหวะโดนเตะมาแล้วโอ้สลับขาเตะซ้ายหน้าไปครับผมแล้วเหวี่ยงหมัดไปอีกทีนึง โอ้ถีบหน้าไปอีกครับโอ้บาทาลูกพักตามไปครับโอ้อังเดซายัตไหวหรือเปล่าฮะเดินบุกเข้าหาถีบมาครับ โดนกระโดดเข่าขึ้นไปอีกทีนึงครับโอ้โห หมุนตัวศอกกลับเข้าไปครับ โอ้จังหวะนี้หลบได้นะฮะสายัตเดินบี้เข้ามาโดนเตะเจาะยางพับนอกไป ดูฮะอัปเปอร์คัตแล้วเตะขวาสูงครับ ทีมหมัดดักไว้ก่อนฮะ ต่อยท้องไปอีกทีนึง พับไหนครับนี่ฮะโอ้ยรถเดินจากเดินจะปักศอกอีกแล้วนะครับนี่ฮะนี่ฮะโอ้โหฤาษีบทยาครับโอ้โห นี่ฮะทางอังเดรซายัตยังแก้ไม่ได้นะครับ อืมสายสูงมาครับน่ากลัวครับอีกสิบวิครับผมตอนนี้แปดเจ็ดนะครับ เดินลุกเข้ามาโดนถีบไปครับเดินเข้าหาแล้วพยายามต่อยแล้วออกอาวุธนะครับผมแต่ว่ายังไม่มีจังหวะได้เท่าไหร่นะครับผมสำหรับอังเดรซายัตนะครับ ครูเสกสรรนี่ โอ้ยหวดขวาไปครับผมโดนต่อยซ้ายขึ้นมาเหมือนกันเอาครับสายัตต้องรีบเร่งออกออกอาวุธนะครับผมแต่ว่าโดนแข้งซ้ายไปโอ้เนี่ยซ้ายขึ้นมาบ้างแต่ว่าล้มลงไปฮะ ทิมครับ หมัดหน้าครับผมนี่ฮะโอ้โหทิมแล้วเหวี่ยงซ้ายแล้วเหวี่ยงขวาเข้าไปครับผมโอ้โห เตะซ้ายไปเตะขาขึ้นมายังไม่โดนครับกระโดดเข่าลอยอีกแล้วครับโอ้โห นี่ฮะ ชกนี่โชว์เลยนะโอ้ยนี่ฮะจระเข้ฟาดหางครับเกือบไปเหมือนกันครับยังดีว่าติดบล็อกได้ครับเดินหมัดเข้าไปแล้วจังหวะนี้ฟันศอกเข้าไปฮะโอ้โหนี่ครับ โอ้ซายัดมาลูกจระเข้ฟาดหางนะครับแต่ว่าทางครูเสกสรรก็นี่ฮะเอาคืนทันควันนะครับผมเนี่ยเดินมาต่อยครับ ทิมหมัดไปฮะ เจาะยางไปอีกทีนึงโดนเตะคืนมาไม่โดนครับผมหวดซ้ายหน้าไปครับ โอ้เจอแข้งซ้ายขึ้นมาเหมือนกันหมัดขวาเข้าไปตามแล้วก็โดดเข่าไปอีกทีนึง เดินลุกเข้าหาแทงเข่าครับ นี่ฮะโอ้สายไปแล้วหมุนตัวศอกกลับอีกครั้งครับโอ้โห นี่กระโดดเข่าลอยเข้าไปครับอือนี่ฮะดุดันมากๆนะฮะ โอ้โหเอาครับแต่ว่ายังใจสู้อยู่นะครับซายัต ถีบมาครับผมถีบสกัดไว้ครับต่อยท้องเข้าไปครับผมครูเสกสรรครูเสกสรรบี้เข้าหาแล้วฟันศอกหนักๆเข้าไปทีนึง กรรมการแยกออกมาก่อนนะครับ โอ้โห เห็นแล้วนี่ <laughs> สงสารเลยนะครับผมแชมป์แชมป์อย่างซายัตนี่ดูครับเดินลุกเข้าไปบี้แล้วฟันศอกเข้าไปอีกทีนึงเตะมาครับเดินลุกเข้าไป เตะหวดขวาเข้าไปครับผมเต็มๆเลยแล้วหมัดเหวี่ยงขวาตามอีกทีนึง นี่ฮะกระโดดเข่าเข้าไปล้มลงมาก่อนครับโอ้โห มายกสองก็ยังเป็นทางของครูเสกสรรนะครับผมที่บุกลุยครับนี่ฮะโอ้โหกระโดดเข่าอีกแล้วครับมีจากมุมหนึ่งมามุมหนึ่งหมัดขวาเข้าไปเต็มๆล็อกคีบไว้ก่อนแล้วโดนแทงเข่าเข้าไปจุกฮะอือหือว่ายังไงครับกรรมการก็กรรมการยังไม่ว่าอะไรนะครับผมเดินมาแทงเข่าครับโอ้ยัดเข่าลูกนี้ เอาไปแล้วอืมศอกเข้าไปอีกทีครับผมอังเดซยะต้อง พยายามหนีห่างนะครับผมแต่ว่าดอนนี้ไม่ไหวครับโดนแทงเข่าเข้ามาว่ายังไงฮะมีอาการเลยนะครับผมอย่างที่เห็นนะฮะเดินเข้าไปครับผมเตะซ้ายเข้าไปครับโอ้โห เอาแล้วครับผมกรรมการนับแล้วนะฮะอีกยี่สิบห้าวินะครับผมในยกที่หนึ่งครับดูว่าโอ้โหจะไหวหรือเปล่านะครับผมสำหรับอังเดซายัต แทบอ้วกของเก่าออกมาแล้วนะครับ ฮะครูเสกสรรบี้แล้วครับจะเข่าไปโดนหมัดสวนคืนครับ เดินบุกเข้าหาหมัดขวาเข้าไปครับผมแล้วเดินโอ้โห ติดเชือกครับต่อยขวาไปแล้วจะเข่าซ้ายนะครับไม่ทันนะโดนแข้งบังไว้ก่อนครับ หมดยกที่สองนะครับผมโอ้โห ดูแล้วฮะนี่ฮะมาต่อกันในยกที่สามดีกว่าครับสองยกที่ผ่านมานี่โดนบี้โดนบทหนักเลยนะครับมาดูว่ายกที่สามจะเป็นยังไงเดินเข้ามาเข่าหนักๆเข้าไปอีกแล้วเดินลุกเข้าหาครับพยายามคีบคอแทงเข่าครับเหมือนจะเห็นแล้วว่าจุกที่ท้องหมัดไปแล้วอืมแทงเข่าซ้ายดอกนี้ฮะโอ้โห หมัดขวามาแทงเข่าซ้ายหมัดขวาไปอีกทีนึงเดินลุกเข้าหาแทงเข่าซ้ายเข้าไปอีกทีโอ้โหเรียบร้อยฮะกรรมการยุติการชกดีกว่านะครับอย่างที่บอกนะครับโอ้โหเห็นแล้วฮะโดนหนักตั้งแต่ยกหนึ่งมาจนถึงยกสามครับถือว่าตัดสินใจได้ดีแล้วนะครับผมต่อยไปกว่านี้ก็บาดเจ็บหนักกว่าเดิมแน่นอนนะฮะเดี๋ยวไปดูภาพช้ากันนิดนึงครับดูฮะจังหวะนี้เดินลุกเข้ามาแล้วหมัดขวาเข้าไปครับผมแทงเข่าซ้ายยัดเข้าไปเต็มเต็มท้องฮะแล้วก็ดูครับ เอามาแทงเข้าไปอีกทีนึงฮะ เดินมาครับหมัดขวาครับผมแล้วแทงเข่าโอ้โหโดนเข้าไปแล้วหมัดขวาตามมาอีกทีนึงเดินดูครับดูสายตาครับดูแววตาแล้วเดินมาโอ้โหจับมาแทงเข่าซ้ายแล้วเข่าขวาขึ้นมาครับผมล่วงลงไปกรรมการขอยุติการชกครับไม่งั้นหนักแน่นอนนะครับผมสำหรับทางอังเดซายัตครับโอ้สุดยอดมากๆนะครับผมสำหรับทางครูเสกสรรนะครับอขวัญเมืองของเรานะครับคนไม่ยอมคนครับวันนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับผมว่าดุดันแค่ไหนครับเอาชนะแชมป์มวยไทยจากเบลารุสไปได้ครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับแอดมินทีจะได้หาคลิปมันๆแบบนี้มาให้รับชมกันอีกครั้งครับไว้เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ